มาดูกันต่อเลยนะครับ อีกคลิปหนึ่งนะอันนี้ของ น้องที่ส่งมาใน แชท ในเฟซ สักพักแล้ว นะครับ ก็ ของคลิปนี้จะเป็นของคนที่เกิดวันศุกร์นะศุกร์ที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดปีวอก ปัจจุบันอายุสิบห้านะครับย่างสิบหกนะครับ ก็ ก็ฟังดีๆนะครับเป็นช่วงวัยรุ่นอันเนี้ยดูแล้ว ยังเป็นช่วงวัยเรียนอยู่นะครับก็ลองดู ราศีที่ได้ราศีสิบเอ็ดนะ ของคนนี้นะวันเดือนปีเกิดนี้สิบเอ็ดถือว่าเป็นราศีที่สูงนะครับเป็นคนมีบุญมีวาสนานะตรงนี้ แล้วก็พื้นดวงโดยทั่วไปเนี่ย เอ่อราศีก่อนราศีสิบเอ็ดเนี่ย ก็ถือว่าเป็นราศีที่ดีรวยนะ ทำดีๆคือถ้าเกิดได้เนื้อคู่ที่ดีที่ราศีสูงๆด้วยกันเนี่ยก็คือพากันรวยก็ส สบายทั้งชีวิตนะครับสิบเอ็ดก็ถือว่าสูงและราศีนะ พื้นดวงเนี่ย จะ เป็นคนใจร้อน เป็นคนใจร้อนมากนะครับแล้วก็ เอ่อทำอะไรเนี่ยอย่าเอาใจออกหน้าฟังคนรอบข้างเยอะๆการตัดสินใจไม่ดีนะครับต้องปรึกษาคนรอบข้างนะ ใจร้อนมากนะครับมีเกรดสิบสองตัวอย่างเงี้ย สิบเนี่ยสูงแต่ว่า จะติดในเรื่องของอารมณ์อุปนิสัยใจร้อนนะครับมีเกณฑ์ได้รับสมบัติตกทอดอย่างแน่นอนนะครับได้เกรดสิบเอ็ดนะครับตรงนี้เป็นคนกตัญญูนะครับรักพ่อรักแม่นะคนเนี้ยเดี๋ยวพี่ จะดูให้ ไล่ไปหลายๆปีละเอียดหน่อยไม่รู้เขาอยู่ในในช่องหรือยังมา subscribe หรือยังนะครับ เออเป็นคนใจร้อนมากมีเกณฑ์ได้รับสมบัติตกทอดนะครับ เป็นคนที่หนีไม่พ้นวังวนของคนที่เข้ามาเบียดเบียนในชีวิตการเอารัดเอาเปรียบการหยิบยืมเงินนะครับถ้าเป็นช่วงวัยรุ่นหรือวัยเรียนก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกโดนหักหลังนะครับ เอ่อ ดวงเนี่ยจะเสียเพราะเพื่อน นะครับใจร้อนด้วย มีเกรดเจ็ดสองตัวเนี่ยเกี่ยวกับการหักหลังการหยิบยืมเงินเบียดเบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบ และก็ได้ เกรดหนึ่งหรือเกรดมรณะเนี่ยสองตัว ซึ่งจะเกี่ยวกับเลือดตกยางออกล้มหมอนนอนเสืออะไรพวกนี้เกี่ยวกับอุบัติเหตุถ้าไม่ คนที่เกิดวันเดือนปีเกิดเนี่ยถ้าไม่เป็นคนมีโรคประจำตัวหรือ เอ่อร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง จะเกี่ยวกับอุบัติเหตุ นะครับตรงเนี้ย เกรดหนึ่งสองตัวนะครับมีสองช่วงอายุนะ แล้วก็มีดวงเสียของรักด้วย นะครับก็มาดูในส่วนของ เอ่อ ช่วงที่ดวงไม่ดีดีกว่า มาพูดถึงดวงไม่ดีดีกว่านะครับจะได้ระวังตัว ช่วงที่ดวงตก จะมีอยู่ช่วงอายุสิบหก กับยี่สิบสามนะครับดวงตกเนี่ยตกในที่เนี้ย จะได้กับตัวเองนะครับเพราะว่าตกเกรดหนึ่งดวงมรณะเลือดตกยางออกล้มหมอนนอนเสื่อนะครับตรงนี้ถ้าเข้าวันเดือนปีเกิดตัวเองเมื่อไหร่เนี่ย ให้ไปทำบุญถวายสังฆทานซะนะครับแก้เคล็ดทำทำบุญถวายสังฆทานให้กับตัวเองนะ เพราะว่าพี่ดูแล้วเนี่ย ปีเนี้ยสิบห้าเนี่ยมันย่างสิบหกแล้ว สิบห้าจะหมดแล้วกรกฎาเนี่ยเข้าสิบหกแล้วสิบห้าเนี่ยดีนะปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่นับโควิดเนี่ย พอสิบหกปุ๊บดวงตก ตกในที่นี้ได้กับตัวเองนะให้ระวังเลยนะครับตรงเนี้ยไปแก้เคล็ดซะ มันจะได้กับตัวเองเลือดตกยางออกอะไรพวกนี้อุบัติเหตุเนี่ยมาแน่นะครับ เอ่อก็สองปีสิบหกกับยี่สิบสาม สองปีเนี้ย ถ้าเป็นช่วงวัยทำงานมันจะทำอะไรก็ติดติดขัดขัด และจะเกิดอุบัติเหตุ นะครับสิบหกกับยี่สิบสามนะ ทำอะไรก็ไม่ไม่ไม่ราบรื่นติดติดขัดขัดทุกอย่างไม่ดี แม้ว่าราศีเราสูงก็จริงแต่ว่าถ้าปีนั้นเราตกมันก็ก็คือตกนะครับ สองปีนะสิบหก ยี่สิบสามไม่ดีแล้วก็มียี่สิบหกอีกปีหนึ่งปีนี้นะครับ ดวงเสียของรัก ยี่สิบหกนะ ดวงเสียของรักในที่นี้เนี่ย ปีนั้นนะเราก็เหมือนกันดวงตก ทำอะไรก็ไม่ดีติดขัดทุกอย่างลองสังเกตดูตัวเองนะครับแต่อีกหลายปีข้างหน้า นะครับ ช่วงยี่สิบหกเนี่ยดวงเสียของรักก็ แก้เคล็ดโดยการเดินทางไกลซะ พอเข้าเดือนเกิดก็ เดินทางไกลไปเช้าเย็นกลับหรือไปค้างคืนก็ได้นะครับออกจากจังหวัดตัวเองก่อนเดินทางก็ว่ากล่าวว่าลูกจะเดินทางไกลให้ขออย่าให้ลูกต้องเสียของรัก ไม่ว่าคนหรือสิ่งของก็แล้วแต่นะครับก็พูดไปพูดไปลอยๆนะครับ เนี่ยอันนี้ช่วงไม่ดีนะ แต่ปีหน้า กรกฎาเนี่ยไม่ดีแน่นอนนะครับยังไงต้อง ระวังตัวเองนะ ดวงตกและอุบัติเหตุ นะครับ เอ่อเป็นคนกตัญญูนะครับรักพ่อรักแม่นะคนเนี้ย เอ่อพระคุณพ่อพระคุณแม่เนี่ยจริงๆแล้วจะมาปกปักรักษาเราแหละแต่ว่าของเราเนี่ย ถ้าเราไม่ระมัดระวังด้วยมันก็เขาก็ช่วยอะไรมากไม่ได้อยู่แล้วตรงเนี้ยนะครับไม่ว่าเราจะรักเราจะเทิดทูนกตัญญูท่านเท่าไหร่ก็แล้วแต่พระคุณท่านก็มาช่วยเราได้ไม่หมดนะครับ แต่ก็หนักเป็นเบา ยังไงเราก็มีรู้ล่วงหน้าอย่างเงี้ยเราก็ไปแก้เคล็ดทำบุญอะไรพวกนี้ซะนะครับ เอ่อแล้วก็ช่วงที่ดีที่สุดก็จะเป็นช่วงยี่สิบสองกับยี่สิบห้านะเนี่ยดีสุด ทำอะไรก็ปีนั้นก็ มีโชคมีลาภทำอะไรก็สะดวกราบรื่นนะครับ อยากจะรู้เรื่องคนรักคู่ครองนะครับก็สองปีเนี้ยสิบห้า สิบหกเนี่ยมันมีคนเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่คุยด้วยหรือว่าแอบรักแอบชอบไม่เปิดเผยตัวอะไรเงี้ยคือถ้ากรณีเราถ้าคนโตถ้าเราตัดสินใจคบก็เป็นเนื้อคู่เพราะว่ามีเส้นโยงแบบนี้นะครับดีนะครับเป็นคนดีเข้ามาแบบเนี้ยเนี่ยทุกคนที่เข้ามาในช่วงช่วงที่มีเส้นเชื่อมเนี่ยของคนเนี้ยคนเกิดราศีเนี้ยดีทุกคนเลยคนรักคู่ครองดีนะครับก็ระวังเรื่องอย่าใจร้อนแล้วกันเดี๋ยวพี่สรุปให้เลยแล้วกันนะคนเกิดวันศุกร์ที่สองนะครับกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดปีวอกปัจจุบันอายุสิบห้าย่างสิบหกนะราศีที่ได้ราศีสิบเอ็ดถือว่าเป็นราศีสูงนะครับเป็นคนมีบุญมีวาสนานะครับมีเกณฑ์ได้รับสมบัติตกทอดอย่างแน่นอนเป็นคนรักพ่อรักแม่กตัญญูนะครับคนนี้เป็นคนอารมณ์ร้อนมากนะครับทำอะไรก็ฟังคนรอบข้างเยอะๆนะครับในช่วงชีวิตเนี้ยจะโดนเกี่ยวกับการโดนหักหลังเอ่ยหรือว่าการโดนเบียดเบียนการเอารัดเอาเปรียบจะมีคนประเภทเนี้ยเข้ามาวนเวียนในช่วงชีวิตถ้าเป็นใกล้ๆนี้ก็เป็นช่วงสิบแปด ยี่สิบเนี่ยสองปีเนี้ยจะโดนคนกลุ่มเนี้ยเข้ามาไม่ว่าจะหักหลังหรือว่าจะมาเบียดเบียนหยิบยืมเงินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะไม่ได้คืนนะครับไม่ดีช่วงที่ไม่ดีจะเป็นช่วงอายุสิบหกกับยี่สิบสามนะครับดวงตกดวงมรณะจะเลือดตกยางออกเรื่องอุบัติเหตุอะไรพวกนี้นะครับก็ไปทำบุญแก้เคล็ดซะนะครับถวายสังฆทานให้ตัวเองนะครับแล้วก็ช่วงยี่สิบหกดวงเสียของรักก็ไปแก้เคล็ดซะนะครับยี่สิบหก สิบหก ยี่สิบสามนะครับเป็นปีที่ไม่ดีดวงตกทำอะไรก็ติดขัดยังไงเราดูดวงล่วงหน้าก็ลองสังเกตดูตัวเองหรือว่าหมั่นเข้ามาดูในช่องนี้ก็ได้เพราะพี่ดูครั้งเดียวนะครับแล้วก็ดูคลิปนี้ก็อยู่ตลอดไปอยู่แล้วนะครับปีนี้สิบห้าที่ผ่านมาเนี่ยดีแต่ปีแต่สิบหกเนี่ยไม่ดีระวังตัวดวงตกนะสิบหกเนี่ยได้กับตัวเองนะโอเคครับผม